ป๊องแป๊งและกองทัพฟองสบู่ ป๊องแป๊งเป็นเด็กหญิงขี้เล่น ทุกครั้งที่ถึงเวลาอาบน้ำ เธอชอบใช้สบู่ก้อนเล็กๆถู จนเกิดฟองใหญ่ยักษ์ ฟองเหล่านั้นจะลอยเต็มห้องน้ำและสนุกมาก คืนหนึ่ง ป๊องแป๊งกำลังจะเข้านอน เธอเห็นฟองสบู่บางลูกที่ทำไว้ตอนเย็น ลอยวนอยู่ใกล้หน้าต่าง ก่อนที่พวกมันจะพุ่งออกไปสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน เหมือนมีชีวิต ว้าว ต้องตามไปดูแล้ว ป๊องแป๊งตัดสินใจกระโดดตามฟองสบู่ที่ลอยผ่านหลังบ้านไปติดๆ เมื่อเธอไปถึง เธอก็พบว่าฟองสบู่เหล่านั้นเป็นสิ่งมีชีวิตตัวกลมใส น่ารักน่าเอ็นดู ฟองสบู่พวกนั้นพาป๊องแป๊งเดินทางผ่านก้อนเมฆนุ่มๆ จนไปถึงที่ที่สวยงามที่สุด เท่าที่เธอเคยเห็น เมืองสะอาดแวววาว ที่สร้างขึ้นจากฟองสบู่ที่ส่องประกายระยิบระยับ ทันใดนั้น ฟองสบู่ที่ดูเป็นผู้นำก็ลอยเข้ามาหา เขาคือ ท่านนาวาแม่ทัพฟองสบู่ ผู้กล้าหาญ ท่านนาวาอธิบายว่า ยินดีต้อนรับนะ ป๊องแป๊ง เมืองของเรากำลังมีภัย เพราะมีคราบเหนียวประหลาดมาทำให้บ้านช่องสกปรก ป๊องแป๊งมองไปที่อาคารฟองสบู่ที่สวยงาม แต่มีคราบเหนียวสีเทาติดอยู่เต็มไปหมด เธอรีบนึกถึงสิ่งสำคัญที่เธอมักจะลืมดูแล ผ้าขนหนูสีสดใสของเธอ เธอหยิบมันออกมาและเริ่มถูคราบอย่างขยันขันแข็ง เมื่อป๊องแป๊งเช็ดใกล้จะหมดคราบเหนียวก็กรีดออกมาเป็นเสียง อี แล้วพยายามวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ป๊องแป๊งและกองทัพฟองสบู่จึงต้องช่วยกันไล่จับเจ้าคราบเหนียวตัวร้ายที่ดูคล้ายเมือกสีเทาอมเขียว ในที่สุด นาวาแม่ทัพฟองสบู่ก็ใช้ความสามารถพิเศษของเขา สร้างฟองยักษ์มาครอบเจ้าคราบเหนียวไว้ได้สำเร็จ เมืองสะอาดแวววาวกลับมาส่องประกายระยิบระยับอีกครั้ง กองทัพฟองสบู่ต่างส่งเสียงฉลองดีใจ ท่านนาวาเดินมาหาป๊องแป๊งพร้อมโค้งคำนับเล็กน้อย ขอบใจมากนะป๊องแป๊ง เธอได้ช่วยเมืองของเราไว้ เขาได้มอบของขวัญยพิเศษให้เธอเป็นสบู่ก้อนเล็กวิเศษ ที่มีประกายระยิบระยับไว้ ใช้ดูแลตัวเองและของใช้ที่เธอรัก ตั้งแต่วันนั้นป๊องแป๊งก็จำได้เสมอว่าความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญแค่ไหน เธออาบน้ำเองทุกวัน เก็บผ้าเช็ดตัวให้เรียบร้อย และดูแลของใช้ทุกชิ้น บ้านของเธอจึงหอมสะอาดอยู่เสมอ และแม่ของเธอก็ดีใจสุดๆไปเลย